ตำรวจเกษียณสวัสดีครับ เอ้ยอยู่ไหนวะคนยิง MP7 อ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือ ทางขวามือมีคนหนึ่ง ไม่รู้โจรหรือตำรวจ
เออรู้แล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนกันน่ะ
มันจะได้ไม่ นี่มันอยู่บนนี้มันนี่บนหอเนี่ยขึ้นไป
หอ
ผมขึ้นไปชาร์จมันไง
เอ้ยเอ้ยไม่เดี๋ยวคือถ้าเราเป็นคนธรรมดาเราช็อตไม่ได้เว้ยมันจะเป็นลูกปืนเว้ย ต้องเป็นตำรวจถึงจะช็อตได้
ไม่ดูผมลองช็อตให้ดู
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ช็อตไหมนายช็อตไหม
มันไม่ช็อต
ไม่ช็อตไม่ช็อต
ไม่ช็อตก็เออบอกแล้วไม่ช็อต
ต้องเป็นตำรวจยิงครับ
เอ้า
ให้มันช็อตเห็นไหมมันช็อตมันช็อต
เอ้า ตายเลยเอาไปยิงตายเลยเอา เฮ้ยมีตำรวจมาแล้ว
เออ
เฮ้ยอย่าโผล่ไปหน้าประตูนะอย่าโผล่ไปหน้าประตูเดี๋ยวมันยิงโดน อย่าไปหน้าประตู
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยยังไม่มันจ่อยิงเลย เฮ้ยนายนิวออกมา นายเอาปืนเปล่า เราจะหมดเวลาแล้ว
เออเอ้ยเอ้ยนักข่าววิ่งออกไปดินักข่าว โอ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
ออกออกออกนักข่าวออกออกผมจะยิงออกออก
Ready. Standing by. Waiting. Ready for order. Waiting. Ready. Standing by. Ready. Waiting.
กลับเข้าไปครับกลับเข้าไปกลับเข้าไปก่อนเพื่อความสงบครับกลับเข้าไปก่อนกลับเข้าไปก่อนกลับเข้าไป
Awaiting orders. Ready for order.
เฮ้ยจะตายจะตายโอ้โห
กลับเข้าไปกลับเข้าไปครับ
Injured. Waiting.
จะตายแล้วเนี่ย
กลับเข้าไปครับกลับเข้าไปกลับเข้าไปก่อน
Ready.
เข้าไปครับ
Awaiting order.